สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเนมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อนะคะในเรื่องของอากาศค่ะ ความสำคัญของอากาศนะคะ อากาศเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้ตลอดเวลา อากาศโดยทั่วไปนะคะ ประกอบด้วยส่วนประกอบที่เป็นแก๊สเป็นส่วนใหญ่นะคะ อากาศบริสุทธิ์จะใสไม่มีสีและไม่มีกลิ่น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนะคะ ต้องการอากาศบริสุทธิ์ในการหายใจ อากาศจึงมีความสำคัญนะคะ ต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ อากาศนะคะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ถ้าไม่มีอากาศนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ มนุษย์ พืชและสัตว์นะคะ ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ พืชนะคะ ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารนะคะ นอกจากนี้นะคะ อากาศจะเป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิต แล้วอากาศนะคะยังช่วยให้เรานะคะ ได้เล่นของเล่นและใช้ของใช้ต่างๆค่ะ โลกนะคะเป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นชั้นของอากาศที่ห่อหุ้มโลก เพื่อช่วยควบคุมพลังงานแสง และพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ให้มีปริมาณพอเหมาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ ชั้นบรรยากาศนะคะก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ ชั้นเอ็กโซค่ะ ชั้นไอโอโน ชั้นมีโซสเฟียร์นะคะ ชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะ และชั้นโทโพค่ะ การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ 1.1 นะคะ มนุษย์ พืชและสัตว์นะคะ ต้องการแก๊สออกซิเจนในการหายใจ และ 1.2 นะคะ พืชต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในการสร้างอาหารค่ะ เรามาดูความสำคัญของอากาศและในกระบวนการสร้างหายใจและกระบวนการสร้างอาหารกันค่ะ นักเรียนดูในภาพนะคะ ในแก๊สออกซิเจนนะคะ พืชและสัตว์นะคะ ต้องการแก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะ หลังจากหายใจออกมาแล้วนะคะ พืชและสัตว์นะคะจะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ และพืชนะคะต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในการใช้สร้างอาหารค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกและพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ค่ะ การเคลื่อนที่ของอากาศนะคะทำให้เกิดลม แสดงให้เห็นว่าอากาศนะคะเป็นสสารเพราะสัมผัสได้ค่ะ มนุษย์นะคะใช้ประโยชน์จากพลังงานลมในการคมนาคมขนส่ง เช่นนะคะ เรือใบ เครื่องบิน และการใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเผาไหม้ในกิจกรรมต่างๆนะคะ ต้องอาศัยแก๊สออกซิเจนนะคะ ที่อยู่ในอากาศนะคะ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากการเผาไหม้ในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการปิ้งย่างอาหารบนเตาค่ะ และอย่างที่สองนะคะก็คือการนั่งผิงไฟคลายความหนาวค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ค่ะ และอย่างที่สี่นะคะคือโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำค่ะ ค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือนะคะ การเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการอัดอากาศหรือแก๊สบางชนิดนะคะ ซึ่งมนุษย์นะคะใช้ประโยชน์จากแรงดันอากาศในด้านต่างๆนะคะ เช่น เติมลมเข้ายางรถยนต์ค่ะ การเป่าลูกโป่งค่ะ ฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในโซดาค่ะ ลูกโป่งสวรรค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องมลพิษทางอากาศนะคะ อากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ หากส่วนประกอบของอากาศไม่เหมาะสม เนื่องจากมีแก๊สบางชนิดหรือฝุ่นละอองในปริมาณมาก อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ชนิดต่างๆ จัดเป็นมลพิษของอากาศค่ะ เมื่อเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ธรรมชาตินะคะ เราจะสูดลมหายใจได้เต็มปอดรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ แตกต่างจากบริเวณเขตเมืองที่มีการจราจรคับคั่ง เราจะหายใจไม่ออก รู้สึกอึดอัดเช่นเดียวกับบริเวณที่มีการทิ้งขยะมูลฝอย ของเสีย และสิ่งปฏิกูลปริมาณมาก โดยไม่มีการจัดการให้ถูกสุขลักษณะ ส่งผลให้เกิดกลิ่นและมีเชื้อโรคปะปนในอากาศที่เราสูดดมหายใจเข้าไปในปอด เราเรียกสภาพของอากาศที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตว่าเป็นมลพิษทางอากาศค่ะ อากาศบริสุทธิ์บริเวณทะเลและป่าเขาค่ะ อากาศที่มีมลพิษในพื้นที่ทิ้งขยะและบนถนนหนทางค่ะ มลพิษทางอากาศนะคะ คือสภาพอากาศที่มีสิ่งเจือปนในปริมาณมากและเป็นระยะเวลานาน พอที่จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เรียกว่าสารมลพิษค่ะ อาจแบ่งเป็น2กลุ่มดังนี้ค่ะ สารมลพิษที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งเจือปนในอากาศนะคะ ที่เกิดขึ้นโดยปรากฏการณ์ธรรมชาติ ฝุ่นละอองขนาดเล็กเหล่านี้นะคะ จะถูกกระแสลมพัดพาให้ล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ และจะตกลงสู่พื้นในเวลาต่อมาค่ะ ฝุ่นละอองเหล่านี้นะคะ ก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบหายใจและสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นควันเถ้าถ่านจากการปะทุของภูเขาไฟค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสารมลพิษที่เกิดขึ้นโดยกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ ถือเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดนะคะ ของการเกิดมลพิษทางอากาศของโลกค่ะ เนื่องจากการเพิ่มจำนวนของประชากรอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ความต้องการการใช้พลังงานในกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะคะ เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนะคะการผลิตกระแสไฟฟ้า การเผาขยะ กิจกรรมเหล่านี้มีการปล่อยแก๊สต่างๆออกสู่บรรยากาศของโลกนะคะนำไปสู่ปัญหาของสุขภาพค่ะ อย่างในภาพนะคะก็จะเป็นควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์บนท้องถนนค่ะ การป้องกันและแก้ปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ จึงควรเริ่มต้นนะคะจากการลดกิจกรรมที่ทำให้เกิด หรือปล่อยสารมลพิษเข้าสู่อากาศนะคะ เช่น การใช้รถยนต์สาธารณะค่ะ การใช้รถยนต์สาธารณะ การประหยัดไฟฟ้า การเลือกใช้ซื้อสินค้าจากผู้ผลิต หรือโรงงานที่ก่อมลพิษให้เกิดสิ่งแวดล้อม การลดใช้ทรัพยากรที่ทำให้เกิดขยะ เช่นถุงพลาสติกค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนเลยนะคะ ในหน้า 131 137 และ 147 ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเนมก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ